แตน ขายตั๊กแตน
แตนครับ
อ๋อก็เลยวันนี้เอาตั๊กแตนออกมาขาย
ใช่
ถุงเท่าไหร่พี่
อันนี้ถุงละร้อยครับ ถุงละร้อย
เป็นไง ยอดยอดขาย
ก็ได้ตอบรับดีอยู่นะครับ เพิ่งออกมาแค่ครึ่งชั่วโมงเอง
ได้กี่ถุงแล้ว
อันนี้ได้ห้าถุงแล้วครับ
มีคนยโสธร
อ๋อเราเลี้ยงตั๊กแตนนี่
ใช่ใช่ครับ
ด้วยค่ะ
มาอุดหนุนกันได้นะครับ
ชุดตั๊กแตน อืม ไม่กล้าขาย
อ่า อยากให้คนเห็นแล้วจำได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อแปลกใหม่เหรอ
แปลกใหม่ เอาเป็นแปลกแปลกใหม่
มิติใหม่เหรอ
แปลกใหม่
หมายถึงว่าเราทำฟาร์มตั๊กแตนแล้วยังไง
ใช่ ใช่ครับ ทำฟาร์มตั๊กแตนครับ
อ๋อก็เลยวันนี้เอาตั๊กแตนออกมาขาย
ใช่
ถุงเท่าไหร่พี่
อันนี้ถุงละร้อยครับ ถุงละร้อย
เป็นไง ยอดยอดขาย
ก็ได้ตอบรับดีอยู่นะครับ เพิ่งออกมาแค่ครึ่งชั่วโมงเอง
ได้กี่ถุงแล้ว
อันนี้ได้ห้าถุงแล้วครับ
ห้าถุงแล้วนะฮะมาขายทุกวันป่ะพี่แบบนี้ได้ยังไง
อ่า เดี๋ยวมาขายทุกวันครับ
ทุกวันใช่ไหมครับอืมถ้าเรามาเอามาขายเฉยๆเนี่ยคนก็จะไม่จำใช่ไหมหรือยังไง
ใช่ครับ ใช่ มันก็จะธรรมดาไป
ก็เลยสั่งเหรอชุดเนี่ย
ใช่ครับ
สั่งซื้อมา
ซื้อมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็น อาจจะเป็นชุดอื่น ไม่ ไม่ไม่
อ๋อ
จะไม่ได้ซ้ำกันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไปตามแยกเหรอพี่
ใช่ครับ เดี๋ยวจะคงจะประจำเนี่ย อยู่แยกเนี้ยครับ
อ๋อ